ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจตรีสมพลอัครเดโชชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก พร้อมด้วยพันตำรวจเอกเอกราชอินตะสืบ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด อำเภอแม่สอด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด นำตัวนายโกโก อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนายอ่องทงเล อายุ ยี่สิบห้า ปี ราษฎรสัญชาติพม่า ของกลางยาบ้าจำนวนกว่า ห้าหมื่นสามพัน เม็ด บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้า จำนวน ห้าสิบสาม ห่อ โทรศัพท์มือถือ สาม เครื่อง และห่อขนมพม่าแพ็กเกจอย่างดีจำนวนมาก รวมทั้งหอมแดงจำนวนหนึ่ง แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่า พลตำรวจตรีสมพลกล่าวว่า การจับกุมดังกล่าว สืบเนื่องมาจากระยะนี้ ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเมียวดีประเทศพม่า มีการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ต่อเนื่องกันมา ประกอบกับตำรวจแม่สอด ได้วิสามัญผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ ที่มีหมายจับอันดับ หก ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จึงมีคำสั่งให้ตำรวจเข้มงวดกวดขัน จนมาสู่การจับกุมดังกล่าว โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมชาวพม่าสองคนที่ข้ามมาจากฝั่งพม่า ด้านจังหวัดเมียวดี ตรงข้ามบ้านริมเมย ตำบลท่าสายลวด และได้โดยสารรถยนต์สองแถวประจำทาง สายแม่สอดตลาดริมเมย ไปยังสถานีขนส่งแม่สอด ข้างท่าอากาศยาน ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น บุคคลทั้งสองคนกำลังนั่งรอรถยนต์โดยสาร จะไปยังพื้นที่ต่างจังหวัด โดยมีสัมภาระดังกล่าวอยู่ข้างตัว แต่มีท่าทางพิรุธ จึงไปทำการสอบถาม และขอตรวจค้นสัมภาระดังกล่าว จนพบยาบ้าอำพรางมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการจับกุมในข้อหา ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่ง ไว้ในครอบครอง พลตำรวจตรีสมพลกล่าว
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ โดยภายในการนำของพลเอกเอกราชอินทสืบผู้กำกับแม่สอดนะครับกับการจับกุมผู้หา ที่มียาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับ คือยาบ้าเนี่ยเมทแอมเฟตามีน จำนวนถึง ห้าหมื่นสามพัน เม็ดนะครับ จากผู้หาสองคนก็คือตามรายชื่อคือนาย เยโกโกใช่ไหมไม่มีนามสกุลอายุยี่สิบเอ็ดปี แล้วก็นายอองทุงเลนะครับอายุยี่สิบห้าปีนะครับ ก็ไปจับได้ที่ขนส่งนะสถานีขนส่งนะครับเจ้าที่ตำรวจเห็น ผู้หาทั้งสองคนนะครับ มีลักษณะตามที่สายมีสายนะสายรับแจ้งมานะครับว่าจะมีการขนยาเสพติดนะครับขนยาเสพติดแล้วก็ทางท่านผู้กำกับก็ได้สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจนะครับออกสืบสวนนะครับสืบสวน ครับก็ทำการจับกุมได้นะมีท่าทางพิรุธก็ก็เจอถุงนะครับในถุงก็ทำการตรวจค้นก็เจอเนี่ยเจอเจอห่ออย่างกับห่อขนมนะครับเป็นเป็นลักษณะแพ็คอย่างดีนะครับนี่ก็เป็นการ cover อย่างนี้นะครับแล้วมันก็มีแปลกๆใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ครับจากกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ปปสก็จะมีหัวต่อเป็นหัวต่อมามาจากชนิดอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนี้ห้ามห้ามหล่นนะ ตัวมีคุณภาพดี
สของเมียวดีของประเทศเมียนมาเนี่ย
อืม
จับยาเสพติดรายใหญ่เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับในจำนวนประมาณเป็นหลายแสนเม็ดนะครับ หลังจากเราได้ทราบข่าวเราก็ให้ตำรวจของแม่สอดประสานข้อมูลกับทางปปสพม่านะครับแล้วประจวบเหมาะกับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราตำรวจแม่สอดได้ทำการวิสามัญฆาตกรรม ผู้ต้องหา ยาเสพติดรายใหญ่ของของมีหมายจับอันดับหกของปปสนะครับซึ่งผมก็คิดว่าผู้ต้องหาระดับชาติระดับมีหมายจับหมายจับอันดับหกเนี่ยมาทำไมที่แม่สอดมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เลยท่านผู้การก็เลยสั่งผมมาว่าให้กำชับกับตำรวจแม่สอดให้สืบสวนหาข่าวและก็จับกุมให้ได้นะครับซึ่งก็มาต่อยอดถึงได้จับได้วันนี้นะครับ ก็เราสามารถทำการจับกุมได้ทั้งหมด ห้าหมื่นสามพัน เม็ดถือว่าเป็นรายใหญ่นะครับในแม่สอดจับยาบ้าได้ระดับ ห้าหมื่น ถือว่าใหญ่มากนะครับเพราะว่าไม่เคยมีมาก่อนครับครับ
แล้วพูดภาษาไทยเป็น เป็นนะ ทำงานกรุงเทพนานยัง นานนานฟัน สี่ปีก็ฟังฟังพูดได้